นี่แหละครับน้ำใจของโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับ กับวงการมวยนะครับ เรามีอะไรเราช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะครับ อ่ะคู่ที่สามของรายการเพลงเอกกับเพชรมะนาวเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากันส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับอายุสิบห้าต่ออายุยี่สิบครับยี่สิบสามไฟชนะสิบหกแพ้หกเสมอหนึ่งในขณะที่เพชรมะนาวนั้นยี่สิบไฟครับชนะสิบห้าแพ้ห้านะครับโอ้ เป็นการเจอกันระหว่างนักชกจากสงขลากับพัทลุงนะครับ เพลงเอกนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยครูโอ muay thai ในขณะที่เพชรมะนาวนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสดบินหลายิมนะครับ นักชกวัยสิบห้าปีจากสงขลาครับ เพชรมะนาวนั้นรุ่นพี่แหละครับ เพชรมะนาวนี่เข้ามาเข้าเวรแทนเข็มทองนะครับซึ่งเข็มทองนั้น เป็นป่วย เป็นฝีที่หัวเข่านะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องถอนชกครับ แฟนๆมวยกำลังติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube Petchnumnoi Official จากสนามมวยป่าตองนะครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุล เรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกันห้าวันในรอบสัปดาห์นะครับ ได้ลุ้นได้เชียร์ได้มันครับ กับสนามมวยป่าตองเริ่มจากวันจันทร์ครับศึก พี เค วัน Monday Night นะครับโดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิตครับ วันอังคาร Tuesday Night นะครับโดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับมีแสงสักดาลูกบ้านใหญ่ เป็นผู้ช่วยนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดครับเป็นรายการที่กำลังมาแรงในเวลานี้นะครับ วันเสาร์ Saturday Night ครับโดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานและก็ปิดท้ายที่วันอาทิตย์นะครับกับป่าตองคอมแบท ฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีมีมือโปรแสงสักดาลูกบ้านใหญ่เป็นทีมงานผู้ช่วยนะครับซึ่งเป็นทีมงานเดียวกับวันพฤหัสบดีกับป่าตองไฟไนท์นะครับ ทั้งห้ารายการนั้นสร้างสรรค์ผลงาน ได้รับ การสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้พร้อมทั้งในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนะครับนึกถึงในนารีสอร์ทแอนด์สปา รุ่นน้องกับรุ่นพี่กับสดกับเก๋านะครับวันนี้มาพิสูจน์กันครับ สงขลากับพัทลุงครับ เพลงเอกนี่เป็น ลูกสาวของเลิศตานี เทคนิคปัตตานีนะครับ นี่ครับครูโอขึ้นไปถอดมงคลให้นะครับ รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับโสพลหมันไม่เละนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวทียกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ฝ่ายแดงนั้นสดครับ ฝ่ายน้ำเงินนั้นเก๋าเลยครับ สงขลากับพัทลุง ใช้ทะเลเดียวกันครับ <laughs> ต้องบอกว่าทะเลเดียวกันเลยครับ ขยับ ขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ จังหวะวางซ้ายหน้าของเพชรมะนาว
มาดูมวยหญิงนะครับชิงแชมเปี้ยนแม่พูดถึงการผ่านมวยนี่ชื่อเสียงมวยนี่เพชรมะนาวมาก่อนนะพี่อ้นนะ
อ่าใช่ครับ
อืม
ต้องบอกว่าเขาก็ดูประสบการณ์เหนือกว่าแล้วครับเพชรมะนาว
อ่า
แต่ ค่อนข้างหาคู่ชกยากหรือยังไง
ไม่ไม่แน่ใจนะครับหายไปสักพักหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
อ่า
วันนี้อยู่ที่การยืนระยะแหละครับต้นๆนี่ต้องบอกว่าวัดใจวัดฝีมือวัดพลังครับ
อ่าเพลงเอกนี่สดนะ
สดสดสด
อ่า ทีมงานครูโอ muay thai
เอา ขวามาขวาคืนครับคนละดอกคนละทีแล้วครับ อ่าเพลงเอกนี่ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนานะ
อืม
ต้องบอกว่ายิ่งต่อยยิ่งพัฒนา ครั้งล่าสุดนี่เสมอกับเข็มทอง
คือแกมีรายการชกกับเข็มทองนะ
อ่าแต่เข็มทองเป็นฝีที่หัวเข่า
อ่า อืม
นะครับก็เลยได้เพชรมะนาวมาแทน
อ๋อครับผม
ก็ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่แหละครับ
อืม
ก็ต้องวัดกันแหละครับ จะดังได้ก็ต้องผ่านคู่ต่อสู้เก่งๆนะครับ
ได้ใช่ครับ
อ่า
กรรมการโสพลหมานมีเละอือแค่ขวาอืม
โอ้โห อาวุธทันกันเลยครับ
ฮ่า
ขวามาขวาคืน โสพลวันวิเลศนี่สอนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะ
อ่า
ของภูเก็ตนะครับ
ครับผม อ่าหน้าตาดูดุดันนะแต่แกเป็นคนใจดี
อ่า
<laughs>
<laughs> ดูภาพช้ากับจังหวะลงล่างเจอซ้ายหน้าของเพชรมะนาว เราพยายามจะแย่ซ้ายหรือขวาเจอขวาคืนครับอ่าคนละดอกคนละทีครับ เพชรมะนาวนี่ดูนิ่งนะครับ อ่าจังหวะ ธรรมดาของมวยเก่านะ
อ่าครับผมแม่พี่อ้นนะ
อ่า
วันพฤหัสนี้ป่าตองไฟไนท์
อ่า
แม่มวยรอบหญิงมวยรอบหญิง
โอ้โหเป็นไงสี่คู่ที่เปิดหัวมานี่พลิกล็อกไปสามคู่
พลิกกันตลอดครับอ่า
อ่าแต่คู่คู่ที่ไม่พลิกก็คือคู่กัลยาแต่พลิกไปพลิกมา
อืม ถูกต้องครับมา
อ่า
หมดสี่ยกนี่ดูเป็นรองนะกัลยาอ่าและมาแซงยกห้าครับ
เป็นรองเป็นรองครับ อือหือ
วันพฤหัสนี้ก็กุหลาบเพชรหรือบูลูชั่นภูเก็ตครับเจอกับอรุณ
โอ้โห ลูกศิษย์ลูกศิษย์ของเจ้าสกัดเพชร
อ่าเจอกับอรุณแสงโยธารักษ์มวยไทย
โอ้โห
นี่และก็อีกคู่ก็เพชรสายรุ้งสวีรชัยครับเจอลูกน้ำชอเหล็กเพชรนี่ในสายสี่นะ
โอ้โห
และยังมีเอสกัสไนเจเรนจากสิงคโปร์ครับเจอกับเทเลอร์ชาวจาก ยู เอส เอ
อือหือ
อ่าคู่มวยน่าน่าดูน่าชมครับ
น่า
อ่าสามทุ่มเป็นต้นไป
ช่องห้าตอนนี้นี่ต้องบอกว่าวันพฤหัสนี่ กลายเป็นมวยที่แฟนมวยนั้นพูดถึงมากที่สุด
อ่าฮิตติดลมบนไปแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังจะสมัครมวยรอบใหม่นะพี่อ้นนะ
อ่าเดี๋ยวจะติดตามครับติดตาม
อ่า
มวยรอบใหม่นี่จะจะต่อยที่นี่ครับที่ป่าตองคอมแบท
อ่า
นะครับ
เป็นรายการป่าตองคอมแบทนี่มวยรอบใหม่น่าจะเป็นผู้ชาย
อ่า ผู้ชายครับโอ้โห
อ่าในพิกัดประมาณ
ขวาขวามาซ้ายมาแม่เพชรมะนาวนี่ออกอาวุธคล่องแล้วครับดูครับ
อ่า
อืมเพลงเอกว่าไง ขยับโยกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดและเติมด้วยแข้งขวาครับเพลงเอก เพชรมะนาว
อ่าต้องบอกว่าเพลงเอกนี่ต้องใช้ความสดบทความเก่า
อืม
อ่า
จังหวะลงล่างของเพลงเอก
อ่าต้องชวนต้องชวนทะเลาะนะต้องชวนรุ่นพี่ทะเลาะนะครับอืม
อ่า เอาจังหวะ
อ่า
วงในครับวงใน ดูโอ้โหแกจับได้แน่นจับได้เหนียวเลยครับเพชรมะนาว อ่า
มา โอ้ก็มีคามีกันครับ
อ่า
มา ถือว่าเป็นการบ้านที่ไม่ง่ายของเพลงเอกเลยครับวันนี้เนี่ย
อ่า
อ่า
พยายามจะขยับเข้าหาครับเพลงเอกซ้ายลงล่าง แล้วทิ้งหมัดเติมด้วยแข้งครับโอ้โห
นี่ครับ แต่อย่าลืมว่าเพลงเอกนี้เป็นมวยในรายการนะอ่า
อ่า อ่า
อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบ
เพชรมะนาวนี่รู้ตัวกระทันหันแล้วครับ
อืม
อ่ะแข้งขวามาขวาคืนแม่เติมด้วยซ้ายทั้งคู่ครับ
อ่าแต่ว่าอาจจะมีการฟิตซ้อมอยู่ตลอดแหละครับอ่า
อ่ะซ้อมซ้อมเรื่อยๆครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่รู้มีวินัยอ่ะคือ
อ่า
มีรายการไม่มีรายการก็ต้องซ้อมครับ
โอ้โหเอาละครับวงอืมขยับ แลกกันคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ มาดูจังหวะก้าวเข้ามาเสียบด้วยซ้าย พยายามจะชิงจังหวะแล้วครับทิ้งด้วยหมัดและเติมด้วยแข้ง นี่ครับมีหมัดเสริมครับ แล้ววงในโอ้โหเพชรมะนาวแกล็อกได้เหนียวก็พยายามจะกระชากเหลี่ยมแล้วเสียบด้วยเข่าขวา อือหือ เอาละครับ ขวามาขวาคืนแล้วคืนด้วยซ้ายซ้ายคืนเหมือนกันครับ ทันกันเลยครับคู่นี้ คนเป็นพี่เลี้ยงเมื่อกี้นี่เป็นคุณพ่อนะเลิศตานี
อ่าอ่าเลยตอนนี้เกียรติเมืองตานีครับ
เลิศตานีเกียรติเมืองตานีหรือว่าเลิศตานี เทคนิคปัตตานี
อ่าเทคนิคปัตตานี
ของอาจารย์ประภาสเพชรไทยพงศ์
อ่าใช่ครับใช่ครับ
คนมวยรุ่นเก่าของจังหวัดปัตตานีเลยนะ
อ่า
อาจารย์ประภาสเนี่ย อืม ครูแดงครูแดง ครูแดงติวเข้มเพชรมะนาว
อ่า
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สามครับ ขยับเลยครับเพลงเอกเสียบแม่เพชรมะนาวเสียบคืน จังหวะจับของเพชรมะนาวดูครับอ้าวเพลงเอก
อ่า
ลุยเลยครับ เอาคนละดอกคนละที
โอ้ อ่าเวลาจับวงในดูดูตัวใหญ่เลยนะเพชรมะนาว
อืมฮึ อืมฮึ
อืม
โอ้โหเพชรมะนาวนี่เข่าอาชีพนะ
มา
อ่า แล้วไปท้าดวลชวนแลกเข่ากับแกนี่คิดถูกคิดผิดหรือเปล่าครับนี่ครับจังหวะกดลงมาตีครับเพชรมะนาว
โอ้โห อ่าต้องบอกว่าถือว่าเป็นเสือเสือเข่าตัวหนึ่งเลยครับอ่า
อ่า อ่า
Petch Manaow Sodbinnalai Gym
อ่าเพลงเอกขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัด
อ้าว มีหมัดมีไม่มีหมัดมาเสริมครับ
อืมฮึ
มีมามามาเสริมอ้าว
เอาตีตี เอาแลกต้องแลกแล้วครับ อือฮึ แพ้ชนะต่อยให้สนุกเลยครับ ขยับเข้ามาโอ้โห
อืมโอ้โห
หมัดขวาครับ ล็อกในได้เพชรมะนาวเสียบด้วยขวา
เอาละครับอย่าหมดนะอย่าหมดนะพี่อ้นนะ
อืม ฮ่า
น้องเดินเบียดเดินชนครับ
โอ้โห รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่อย่างนี้ก็สนุกแล้วครับแพ้ชนะไม่เป็นไรโอ้โหจังหวะวางแข้งขวาก้าวเข้ามาพยายามจะทีบเจอเกี่ยวแล้วคืนด้วยขา อือหือ โอ้โหดูจังหวะห่มตีของเพชรมะนาวครับ
อ่า จังหวะเข้าเบรกนี่น่ากลัวเหลือเกินครับ
อือหือ
เข้าเบรกนี่ถือว่าดีเลยครับอืม
โอ้โห เอาละครับเริ่มใช้แววความเก๋าแล้วครับเพชรมะนาวเพลงเอก ต้องลุยเลยครับขยับเพชรมะนาวตีด้วยซ้ายเพลงเอกตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายเจอขวาสวนคนละดอกคนละทีครับ
ว่าแกมีลูกขาลูกกันครับ
อืมฮึ
โอ้โห
เอาเอา
แต่ว่านี่ครับจิ้มด้วยหมัดมาก่อนครับถือว่ามาถูกเหมือนกันครับ
หมดยกครับ มาดูจังหวะภาพช้านะครับแม่หลักเหลี่ยมของเพชรมะนาว เด้งด้วยซ้ายเจอขวาสวนแล้วนี่ครับบิดเหลี่ยมนิดเดียวแล้วตีด้วยขวานะครับ อ่า เพลงเอกโอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดเจอแข้งขวาสวนครับ พยายามจะดับเครื่องชนเลยครับจังหวะล็อกในและหุ่มตีของเพชรมะนาว อ่า ยังมีเวลาครับสองยกนะครับ
ยังมีเวลาด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
อ่ายังเหลืออีกสองยกครับ
<laughs> ทางด้าน
แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ
ต้องบอกว่าความเก๋าเอาอยู่หรือเปล่าครับ
อ่า
ปลายยกที่สามนี่ก็แรงขึ้นมาน่ากลัวนะ ทางด้านเพลงเอก
ต้องว่ากันแล้วครับสองยกที่เหลือ เกมจะออกมาอย่างไรอ่ะว่ากันต่อครับยกที่สี่เพลงเอกเบียดเข้ามาพยายามจะวางแข้งเจอแข้งขวาสวนขยับถีบทิ้งด้วยหมัดโอ้โหเจอเข่าซ้ายครับมาขยับมาวางแข้งขวา โอ้โหดูครับแกตีแต่ละดอกแต่ละทีครับ
มา
เพชรมะนาว
เสียเข่าจริงๆครับอ่ะเพลงเอกเดินต่อครับนี่แข้งขวาหมัดขวาครับแล้วก็ศอกอืม อาศัยลูกขยันมาช่วยครับ อ่า
อืมฮึ
อ่า น้องก็ตื้อเหลือเกินครับอืม
อ่า ขยับทีบแล้วทิ้งด้วยหมัดขวางหน้าโอ้โหเพชรมะนาวชิงแทงก่อนแล้วครับ เอาเอา โอ้ยังคงเดินต่อครับเพลงเอก ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาครับเล่นงานบริเวณลำตัวเพชรมะนาวพยายามจะล็อกในเพลงเอกขวางหน้าเพชรมะนาวเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวาเพลงเอกพยายามจะสวนด้วยขวาคืน
แยกก่อนครับแยกก่อนครับ อืมอืม อ่านี่ครับอ่าจิ้มด้วยหมัดครับอ่า
อืมขยับมาวางซ้ายเจอขวาสวนอ้าวปักด้วยศอกล็อกในหมุนเหลี่ยมตี
โอ้โหครับมา
เอาเอา
อ่าน้องน้องเดินเดินจิ้มแล้วครับน้องเดินจิ้มแล้วเสียบมาอ้าวอืม
เดินต่อโอ้โห
อ้าวอ้าวหมัดศอกครับนี่ครับ โอ้โหศอกซ้ายเอาอืม
โอ้โหมันจริงๆครับ เออ
อ่า
โอ้หมดยกที่สี่ครับ มาดูภาพช้าๆนะครับพยายามจะเร่งเกมนะครับแต่เจอเสียบด้วยซ้าย พยายามจะโต้ด้วยขวาคืนจังหวะเสียบขวาเพชรมะนาวตีด้วยซ้ายเพลงเอกโอ้โหพอขยับจะตีแกกระตุกนิดเดียวเลยครับดูครับความเก๋าของเพชรมะนาวแล้วจังหวะห่มตีของแก อ่า ขวางหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ แล้วพยายามจะปักศอก โอ้โห ความทุ่มเทนี่ต้องบอกว่าให้เกินร้อยนะครับ
อ่า นี่ครับ
อืม
ยังมีเวลานะยังมีเวลาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
อืมอืม
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
อ่า
แกก็เรียกเสียงเชียร์นะ <laughs> ขอกำลังใจ
อ่า อืมอืม ต้องชื่นชมทั้งคู่นะครับทำ
ครับ
หน้าที่กันอย่างเต็มที่ครับอ่าขยับมาวางแข้งขวาพยายามจะต่อยหมัดแล้ววางซ้าย เพชรมะนาวโต้ด้วยขวาคืนอ้าวแข้งขวาของเพลงเอกโอ้โหแลกกันมันเลยครับ
อ่า มีหมัดหนึ่งสองครับแข้งขวาครับแม่ยกนี้นี่ออกมาต้นยกนี่ทำได้ดีเลยครับเพลงเอกเอา
อืม อืม โอ้โห
เอาคืนครับเพชรมะนาว
โอ้โห วงในนี่แกเกาะเหลี่ยมได้ดีครับ
อ่า
อ้าว
ไหนนี่เก๋าครับไหนนี่เก๋าโอ้โห
อืม โอ้โหจังหวะวางขวาพลาดครับเจอซ้ายสวน ยังคงเบียดแล้วครับเพลงเอกทิ้งด้วยหมัด
อ่าขยับขยับครับอืม อ้าว
อืม
อ่า ใครจะเข้าป้ายครับอืมนี่โยกขยับ เพลงเอก จิ้มหมัดแล้วก็เสียบครับอืมเจอเอาคืน
อืมอืม อ่า ขยับเข้าหาแล้วครับ อืม จังหวะถีบซ้ายอ่า เพลงเอกยังคงเบียดเข้ามาเพชรมะนาววางซ้ายเจอขวาสวน
อ่า
อ่าครับ
ตอนนี้ตั้งคู่นี้มั่นใจนะ
อืม
อืมเอาแข้งขวาคืน
ขวาเจอขวาอ่ะขวามาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืน
โอ้โห
อืม
อ่ะ
โอ้
อ่าหมดยกสุดท้ายครับ
อ๋อเสียงระฆัง
<laughs> กรรมการไม่ได้เสียงระฆังครับ
ไม่ได้ยินเสียงระฆังครับแม่ต่อยกันสนุกเลยครับ อืม ดูครับจังหวะประสานแข้งและมีหมัดเสริมและวางซ้ายครับ Petch Manaow เจอขวาสวน ขยับมาหวดด้วยขวาครับเพลงเอกแล้วโต้ด้วยซ้ายคืน อือหือ ขวามาซ้ายคืนซ้ายคืนคนละดอกคนละทีครับ อ่า แล้วนี่ครับเสียบขวาเจอซ้ายสวนครับอือหือ แข้งขวามาแข้งขวาคืน อ่า โอ้โหแลกกันมันแล้วครับสมศักดิ์ศรีครับแพ้ชนะไม่เป็นไรครับ อ้าว นี่ครับ โปรโมเตอร์ทนไม่ไหวครับ ต้องมอบ รางวัลพิเศษให้แหละครับ พอต่อยกันได้สนุกครับ
Ladies and gentlemen, after five round in session, and the referee give the same score. Give the winner forty-nine and lose forty-eight. The winner by unanimous decision, and the winner the champion, Blue Corner.
And congratulations again for the new champion Petch Manaow Sodbinnalai Gym.